สำหรับเพื่อนครูและนักเรียนที่ต้องการจะชมแบบต่อเนื่องนะครับ ท่านสามารถไปที่ช่อง YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Krusorn เพี้ยนเสนาะดนตรีไทย จากนั้น ไปเลือก playlist นะครับ แล้วก็ เลือกชั้นเรียนที่จะเรียนได้เลยครับ แผนการสอนที่สอดคล้องกับวิดีโอหรือคลิปนี้ก็คือสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือของพว.นั่นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนครูนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาเรียนวิชาดนตรีกันนะครับ เราเดินทางมาถึงหน่วยที่ 4 แล้วนะครับ ทักษะการขับร้องเพลงและ การบรรเลง เรื่องที่ 9 ทักษะการขับร้องเพลงตัวชี้วัดส 2.1 ป 3 ข้อ 4 ขับร้องและบรรเลงดนตรีง่ายๆ การขับร้องเพลงหมายถึงการขับร้องเพลงโดยการเปล่งเสียงออกมาให้เป็นจังหวะและทำนองที่ถูกต้อง เรามาดูนักร้องเดี่ยวกันนะครับ นักร้องเดี่ยวที่เรารู้จักในปีนี้นะครับ เช่นคุณลิซ่าแบ็คพิงค์เป็นต้นนะครับ คุณโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุณแก้ม คุณตูนบอดี้สแลมนะครับ อันนี้คือนักร้องเดี่ยวที่เรารู้จักกันนะครับ มาดู การขับร้องหมู่บ้างนะครับ เพลงที่มีการขับร้องหมู่ นั่นก็คือการขับร้องแบบเป็นกลุ่ม การขับร้องเป็นกลุ่ม เช่นเพลงสามัคคีชุมนุม พวกเราเรามาชุมนุม ต่างภูมิใจรัก สมัครสมาน หรืออีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงชาติไทยนั่นเองนะครับ อันนี้คือการขับร้องหมู่นะครับ การขับร้องหมู่ก็จะมีการร้องแบบประสานเสียงนะครับ มีสี่แนวอย่างที่ครูบอกไว้นะครับ เสียงเบสคือเสียงต่ำสุดนะครับ เสียงเทเนอร์คือ เสียงสูง ขึ้นมานิดหนึ่งคือเสียงผู้ชายเสียงสูงนะครับ แล้วก็เสียงอัลโต้นะครับ นั่นก็คือเสียงผู้หญิงเสียงต่ำนะครับ เสียงโซปราโนผู้หญิงเสียงสูงนั่นเองนะครับ ถ้าครบสี่แนวนี้เพลงจะมีความไพเราะขึ้นนะครับ การขับร้องเพลงเนี่ยควรออกเสียงคำออกเสียงสระพยัญชนะและควบกล้ำได้ถูกต้องชัดเจน เมื่อร้องเพลงจะต้องปฏิบัติการหายใจให้ถูกต้อง การหายใจเข้าออกให้สอดคล้องกับจังหวะและวรรคตอนของเพลง ถ้านักเรียนขับร้องแสดงท่าทางสอดคล้องกับเนื้อเพลง ยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงอารมณ์ตามเนื้อเพลง การขับร้องเพลงที่ดีก็จะต้องขับร้องให้ตรงตามจังหวะและทำนอง รวมไปถึงร้องให้สอดคล้องกับเนื้อหาของเพลงอีกด้วยนะครับ ต่อไป มาดู ภาพรวม ทักษะเบื้องต้นที่สำคัญในการร้องเพลงนะครับ มาดูข้างบนด้านซ้ายก่อนนะครับ เราจะเวียนแบบเข็มนาฬิกานะครับ บนซ้าย นั่นก็คือการออกเสียงพยัญชนะควบกล้ำได้ถูกต้องชัดเจนนะครับ แล้วก็ ข้อที่ 2 ก็คือหายใจเข้าออกให้สอดคล้องกับจังหวะและวรรคตอนของเพลง ข้อที่ 3 ก็คือแสดงท่าทางให้สอดคล้องกับเนื้อเพลงยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ ขับร้องได้สอดคล้องกับเนื้อหาของเพลง อันนี้ข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 5 ก็คือขับร้องได้ตรงตามจังหวะ และทำนอง เราจะมาสรุปความรู้ซึ่งมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ การฝึกฝนทักษะในการร้องเพลงอยู่สม่ำเสมอ จะทำให้สามารถขับร้องเพลงได้ถูกต้องและไพเราะ ต่อไปนะครับมาดูใบงานเรื่องทักษะการขับร้องตัวชี้วัดสศาลา 2.1 ป.3 ข้อ 4 นักเรียนก็เขียนวันที่เดือนพศชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ ครูท่านใดที่จะต้องการใบงานนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Facebook หรือ Google Drive นะครับ สามารถไปโหลดได้เลยนะครับ ตามความถนัดเลย เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายนะครับ คราวนี้มาดูคำสั่ง ครูร้องเพลงนกแก้วให้นักเรียนฟัง และร้องตามทีละท่อนจนถูกต้องพร้อมเพรียงกัน แล้วประเมินผลลงในแบบบันทึกผลการปฏิบัติการขับร้องนะครับ เนื่องจากเราเรียนทางออนไลน์หรือ on demand นะครับ คุณครูก็จะ ขับร้อง ไป 2 เที่ยวนะครับ ตั้งแต่นกเอ๋ยนกแก้วนะครับ ขอเชิญเจ้ากลับมาไวๆแล้วก็กลับ ไปอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นกเอ๋ยนกแก้วใหม่จนกระทั่งจบเพลงนะครับ คุณครูจะร้องให้2เที่ยวนะครับ ก็คือไม่ใช่ร้องทีละท่อนทีละวรรคเพลงนกแก้วนะครับ เนื้อร้องทำนองก็คือคุณสุกรีไกรลาศเป็นคนแต่งไว้นะครับ ซึ่งมีเนื้อร้องดังนี้ นกเอ๋ยนกแก้วจะบินไปแล้วอย่าบินไปลับ บินไกลบินไกลบินไกล เกินไปจะโดนถูกจับก็เชิญเจ้ากลับมาไว นกเอ๋ยนกแก้วจะบินไปแล้วอย่าบินไปลับ บินไกลบินไกลบินไกล เกินไปจะโดนถูกจับขอเชิญเจ้ากลับมาไวๆ แบบนี้นะครับ นักเรียนก็ร้องแล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูที่สอนวิชาดนตรีของนักเรียนเอง นะครับส่งเข้าไปในกลุ่มหรือส่งส่วนตัวนะครับ คราวนี้ มาดูแบบบันทึกการขับร้องนะครับนักเรียนก็จดตามเลยนะครับแล้วก็ประเมินตนเองเดี๋ยวคุณครูจะประเมินอีกครั้งหนึ่งต่อไปจะเป็นคำถามท้าทายสุดท้ายท้ายสุดนะครับซึ่งมีคำถามดังต่อไปนี้นะครับ ถ้านักเรียนเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะต้องปฏิบัติตนในการขับร้องเพลงอย่างไร ถ้านักเรียนเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะต้องปฏิบัติตนในการขับร้องเพลงอย่างไร นักเรียนสามารถตอบได้ที่ช่องคอมเมนต์หรือ ช่องแสดงความคิดเห็น พิมพ์ชื่อนามสกุลพิมพ์ชั้นเลขที่โรงเรียนแล้วก็ กดส่งเพียงเท่านี้กิจกรรมการเรียนวิชาดนตรีครั้งที่ 9 หรือเรื่องที่ 9 นะครับทักษะการขับร้องเพลงก็ เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครูมีประโยชน์ต่อนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ